สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็วิวธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ปัจจุบันทำนาอยู่นะคะทุกคน บนเนื้อที่ 20 ไร่ 1 งานนะคะ ราคาอยู่ที่ไร่ละ 170,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน ด้านหน้านะคะ ติดถนนคอนกรีตค่ะ ด้านหลังติดคลองนะคะ ก็สามารถทำนาหรือว่าทำการเพาะปลูกกันได้ตลอดเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าติดคลองก็จะมีน้ำมาให้เราตลอดนะคะทุกคน พิกัดอยู่ที่ตำบลรางสาลี่ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีโฉนดนะคะ สามารถโอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะ ทุกคน อยู่ใกล้แหล่งของชุมชนนะคะ ไม่ใช่อยู่ชานเมืองหรือว่าแหล่งชนบทนะคะ ทุกคน ก็สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ถ้าเส้นทางการคมนาคมไม่ไกลนะคะ ทุกคน ราคาต่อรองกันได้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากคุยกับเจ้าของก็ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนขอลาไปก่อน พบกับ JK โนได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ